ไปต่อกันที่สายของคุณเจนกันเลยนะคะ คุณเจนคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยู่กับคุณหมอสมชายนะคะปรึกษาได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากจะถามคุณหมอเรื่องพฤติกรรมของสามีอะค่ะเวลามีเพศสัมพันธ์กันนะคะ เขาจะบอกว่า เออเนี่ย ลองมาลอง2131กันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอว่ามีพอเสร็จกิจแล้วเขาก็บอกพูดไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
ตัวคุณเจนคิดยังไงล่ะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ไม่แบบบางทีเราก็แบบกำลังมีอารมณ์ไงคะ
อือฮึ
ครับ
กำลังมีอารมณ์ร่วมพอเขาพูดมาแล้วแบบมันยังไงอะภาพที่เราจินตนาการอะไรมันหายไปหมดเลยแล้วมันก็กลายเป็นแบบไม่มีอารมณ์
อืม
ครับ
อืม
แต่ยังไม่เคยมีอะไรจริงๆ 2131 ถูกต้องไหมฮะ
ไม่ค่ะเขาเป็นคนขี้หึงมาก
อ๋อเป็นคนขี้หึงมากอ๋อ
อ๋อก็เป็นคนขี้หึง
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนขี้หึงอาจจะเป็นลักษณะของจินตนาการ
ราคาคุยอ่า
มากกว่า ครับผม
ค่ะ
ก็ลองสื่อสารกันนะครับว่าลองถามกันตรงๆได้นะครับว่า
ก็ลอง ก็ลองถามเขานะคะถามเป็นโรคจิตหรือเปล่าเขาก็บอกว่า ไม่รู้นะบอกให้ไปเช็คก็เขาก็บอกไม่เอาอายหมออะไรอย่างเงี้ย
เป็นโรคจิตหรือเปล่า
ครับผม เป็นโรคจิตหรือเปล่าเรียกว่าหาเขาเรียกว่าเป็นการจินตนาการมากกว่านะครับ
ครับจินตนา
อย่างนี้ถามคุณหมอนะคะว่าเขาแบบเขาคงคิดว่ากลัวเราไปมีคนอื่นอะไรหรือเปล่าคะเขาถึงมาพูดมาคิดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ คือก็มีได้ทั้งหลายๆแบบนะครับอาจจะถามย้ำเข้าไปอีกทีนึงครับว่าอันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ยนะ
อ๋อ
ก็ไม่ตอนถ้าตอนมีเพศสัมพันธ์บางทีเราก็แบบหมดอารมณ์แล้วก็เลยถามนี่พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ยเขาบอกพูดจริงๆเอาจริงนะแต่พอเสร็จบอกเอาไหมบอกไม่เอา
ครับหรือว่า ครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือพูดเล่นใช่ไหมครับคือคำถามแรกอาจจะย้ำแล้วว่าใช่แต่คำถามที่สองย้ำแล้วว่าไม่ใช่ใช่ไหมครับนั่นก็คือก็คงไม่ใช่มั้งครับคงจะ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่งั้นเป็นลักษณะของการกังวลมากกว่า
ติดใจคุณมัดติดใจอืม
เป็นการกังวลว่าภรรยาจะมีคนอื่นไหมถ้าสมมติว่าตัวเองเนี่ยเริ่มหมดสมรรถภาพหรือหย่อนสมรรถภาพไปแล้วนะครับนั่นคือว่า
ค่ะ
เรื่องการหย่อนสมรรถภาพเนี่ยจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอาจจะยังไม่ช่วงนี้ในระยะเวลาอีก5ปี10ปีถ้าเกิดขึ้นนะครับความถี่เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ต้องชี้ให้เขาเห็นว่าความสุขของครอบครัวเนี่ยนะครับคงไม่ใช่อยู่ที่เรื่องของทางเพศทางเดียวถ้าคุณพ่อบ้านยังเป็นคนรับผิดชอบดีใช่ไหมครับส่งเสียเลี้ยงดู
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ภรรยาลูก
อือฮึ
ก็เขาก็ไม่ให้ไปทำงานอะไรค่ะเขาให้อยู่แต่บ้าน
อะไรนะครับให้การศึกษาลูกรับผิดชอบดีก็ต้องชื่นชมเขาในส่วนที่เขาเป็นนะครับในส่วนที่เขากำลังรับผิดชอบเราอยู่นะครับมองว่าโอเคไม่เป็นไรเรื่องอารมณ์ทางเพศ
ค่ะ แล้วบางครั้งเราก็กลัวบางทีแบบเขาพูดมาแล้วเราทำแบบเราไม่มีอารมณ์แล้วเราก็ไม่มีอะไรแล้วไง
ครับ
เขาแบบเขา ก็สงสารเขานะคะเขาจะเขาพูดอะ
ครับ เพราะว่าความถี่บ่อยนะครับในวัยที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็จะมีน้อยลงครับผม
ครับ
นะคะ
นะครับให้ความสุขอยู่ที่ความการรักกันนะครับเป็นเพื่อนกันแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ให้เกียรติกันนะครับตรงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
คุณมัดยืนกระต่ายขาเดียวไว้ค่ะไม่
ครับ
ไม่ ครับโอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
มากครับ
สวัสดี
ค่ะ